ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวสกลคนมักม่วนพี่น้องมื้อนี้เฮามาเปิดคลิปอยู่บ้านคีรีพี่น้อง มาดินบุญบั้งไฟบ้านคีรีเนาะ เออจังได๋มาดินบุญบั้งไฟบ้านคีรีเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปโซนเหมือนกันพี่น้องประเพณีอยู่ลาวดินบุญบั้งไฟเนาะ รู้สึกเป็นงานสุดท้ายของอยู่ฝั่งลาวนะพี่น้องแถวเขตเมืองสนามสมบูรณ์ ตอนนี้ก็ฝนตกแห้งๆเขาก็เศร้าหนึ่ง เขาก็มาแห่นะเพิ่นพี่น้องแห่อ้อมบ้านอ้อมเมืองเลยบ่าวสกลมาแต่เช้าแต่หาหมู่พุ่นเนาะ นี่ล่ะพี่น้องประเพณีมันเป็นแนวนี้แหละเนาะ ม่วนแล้วพี่น้อง ใส่น่ะมาที่น่ะ นี่ว่าของแท้วะนี่ โอ้โหข้างว่ะ
เฮ้ยไปเอามานะเฮ้ย
ยังมาทันได้นอนแต่คืนนี่พุ่นนี่เนาะ
ขึ้นนี่บ่
จะมาหลาแรงอยู่
ขึ้นนี่ลงวัดนะขึ้นไป วัดเขาดีคนสงบ
โอ้
ลงไปคนสงบวัดเขาเขาตีกัน
เพิ่นก็แห่อ้อมบ้านนะพี่น้องเดี๋ยวก็สิงูกันเข้าวัดเนาะไปพรเล็กๆน้อยๆว่าสกลก็สิถ่ายเล็กๆน้อยๆถ่ายเป็นระยะระยะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ช่วงนี้วิวบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะฝากทุกคนอย่ากดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสกลเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญนะก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องพ้อกัน พ้อกันตอนบ่าวสกลสิถ่ายเบิ่งเป็นระยะระยะ คนบริสุทธิ์บ้านเลยนะนี่ คนอยู่ประมาณสองสามร้อยคน เข้าซอยสิเข้าบ้าน กำลังเข้าวัดเนาะพี่น้องเนาะกำลังเข้าวัด ตอนนี้ก็เข้าวัดแล้ว แห่อ้อมบ้านประมาณอยู่ สามชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวว่าสกลมาให้เบิ่งบั้งไฟเนาะอู้บั้งไฟ บั้งไฟ กล้องอยากได้นะพี่น้อง งานขอฝากขอ มันก็ม่วนคนละแบบนะเพียงเนาะ แบบประเพ ณีนะ มันก็ม่วนคนละแบบ ม่วนกว่าบ้านบ่าวสกลอีกเนาะ เพราะว่าบ้านว่าบ้านบ่าวสกลคนมันหน่อยนะ นี่คนหลาย ตอนนี้บ่าวสกลก็ได้ผู้สาวแล้ว บ้านที่จะ
ฮะ ได้ผัวขอได้ผัว ผัวเลย
เดี๋ยวเสียวเสียวผู้หญิงหรือผู้ชายหมดเนี่ย
เอาไปยิ่งแล้วไปได้
ว่าใช้มีอยู่มานุ่ม เออ เอาเด้งเด้งวันหนึ่ง คนน่ะก็ทยอยทยอยเมื่อเนาะเมื่อกินข้าวกินน้ำนิดหน่อยเขาก็ลงมาใหม่ เราเขา เขาเจ้าอ้อมวัด พ่อน้อมวัดเบิดมือได้ไหมนี่พี่น้อง เจ้าน้องกับพวกพวกไม่ยิ่งไม่ยั้งมันลงมาให้ม่วน มันกับบุญมันกับบุญบ่หุ่นแห้งเนาะพี่น้องเนาะปืน ปืนบั้งไม้ไผ่นี่นะมันมีแต่เสียงดังซื่อ เบิดมือได้มื้อนี้ บ่าวสกลปวดขาเนาะ บ่ได้ย่างอ้อมนะเพิ่น แม่อ้อมวัดพอดีเบิดมื้อนะมื้อ คันฝนบ่ตก ฝนก็มันมืดมากเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้องประเพณีบุญบั้งไฟเนาะ เต้น เจอเต้นเจอแม่นี่พี่น้องเอ้ย เดาโทษเลยนี่พี่น้องเดาโทษเลยนี่ โอ้ตัวบักใหญ่มันเว้ย ตอนนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่มากสมทบกันนะเนาะ ตอนเพิ่นซื้อเด้อม่วนเนาะ ตอนนี้ได้เวลาสิกินข้าวบ่เนี่ย ตะเวนก็ขึ้นแล้วพี่น้องตะเวนขึ้นแล้ว ใหญ่
ลูกใหญ่เนาะ
ไปกินข้าวกินข้าวยง กินข้าวกินข้าว
กินเขากินเขาเว้ย
ไปไปกินข้าว
เดี๋ยวบ่ส่วนให้บุญบ้านนั่น
เอ้ยเยอะเยอะเยอะเอา
โอ้กินน้อยเดียวหนึ่ง
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วโอ้ยเงียเงียอยู่ เอากินกิน เอาเถอะยง ยงยงต้มซีนนี่พี่ยง ไอ้แดงไอ้แดง กินข้าวกินข้าว มา พักผ่อนกินข้าวไม่เพียงนอนเงียเงียอยู่
กินเลยบุญบ้านยังบ่ได้มามื้ออื่นบ่ได้กินเลย
กินกินกินพี่น้องกินโอ้มีแต่แนวมีแต่แนวกินแซ่บๆเนาะ ปิ้งปลาแห้งมุกละไม้สมปลา ต้มซีนโอ้ ทีมงาน มาทางมาทางพี่ยังอยู่สองผ้าพี่ เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว ไปช่วยกลับมาเนี่ย เออ
มวยนั้นเคยแลนแลนแลน
เอาแม่เลยครับ หลายผ้าเอาไม้กับผ้าหนึ่งพี่น้องโอ้มีแต่กับปุ่นนะผม นี่แหละพี่น้องคือแนวนี่แหละเนาะสามัคคีกันเนาะ เบิ่งกินน้ำเพลินก่อน เมื่อแม่ถามมามุกปลาจ้ะอุ้ย
กินปลากินปลา
มึงชิม
กินปลาก็มีกินดูโอ้ยของหลายมื้อนี้ กินโอ้ย ยามยามไหนเขาบ่ตุ้ย อย่าบอกเพิ่นเมื่อยเนาะ
อย่ามาพี่เนตี้
มาพี่นะ
กินกินกิน บ่ได้มีแห้งพอน
เออแม่น่ะนะ แล้วผู้ชายจะก็บ่กินนะ
กินเถอะเด้ พักผ่อนกินข้าวนี่เนาะ
อาจารย์จะจงยางนี่หายมันยังบ่แตก
มุกปลาแซ่บอยู่
โอ้เต่าด้วนไป
เอากินกินมาเอากิน
หาเล็ด
ทางนี้ก็ลบมาแล้ว กินข้าวอิ่มได้กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนน้ำกับมี่
มาคือไหนไปไหน
อ๋อทีมงานสายตูดมันวิรุธเหรอ รอชีนแต่ละผ้าด้วยเนาะเพียงเอาเอามีแต่แนวกินแซ่บๆ
สันกับสันนะ
ก็กินแต่ตีนไก่แล้วนี่ อืมแซ่บแซ่บมีแต่แนวแซ่บ
โอ้ย จะกินลาบแรกเนี่ย
ใช่บ้าง
โอ้สุปหน่อไม้
บ้านอันนี้ปลาแซลมอนนั่นได้เห็นไหม <laughs> ดาตี ไม่ยังตัวนี้หนึ่งเฮ็ดป่ะ มาหมดอันยายไม่กันเลย นี่นะพี่น้องกินข้าวสามัคคีเนาะ หลังจากผ่อนเมื่อยแล้วก็มากินข้าวกูนอนน้ำก็มี เราทุกคนปั่นข้าวท้องปั่น เด้กินกินนี่เออ เอาเลยเอาเลย
มีแห้งบ่อยแม่
กินแบบทหารเลย
เอาก้อยโดดด้วยก้อยโดดได้สมกับพี่อยู่
สมปลา
เราออกมาตอนเที่ยงถูกโอ้
ได้ยินแต่น้อยจมอย่าเฮ็ดพอนะ เด็กๆได้ยินแต่น้อยจมอย่าเฮ็ดพอ
น้ำไปลูก
ตอนนี้เราหาตอนเนาะพี่น้องเนาะ เบิดแต่บ่ทาง แฟนเบิดทาง มาสิรอกินตอนน้ำพวกผู้เฒ่าเพิ่นเบิดเด้อยงเอ้ย ยง แปลนเบิดแหละ ของเฮาหลายกว่า แปลนเบิดแต่ทางนั้น
บ่แดดแต่กูมาเฮาแลแต่ใส่กู
เอาเนาะเพียงเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวสิจบไปเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe บ่าวสกลในพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสกลเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง พบกัน อี พี ที่สองเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย